ตื่นเช้ามากาแฟสักแก้วไหมครับ เพื่อนๆฝึก ครับ โครงการอีทแลนด์นะครับผมที่สวยๆติดภูเขานะครับ หมอกยามเช้าตอนนี้ หกโมงสี่สิบนะครับ บนภูเขายังมีหมอกให้ดูอยู่นะครับ โครงการอีทแลนด์โครงการหนึ่งนะครับ ที่ติดภูเขาสวยๆ พร้อมกับ บรรยากาศ หลักล้านครับ พอเห็นแล้วมีพลังในการทำงานและต่อสู้ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแค่ร้อยกว่าโลนะครับขับชั่วโมงนิดๆนะครับ หมอกยามเช้าสวยงามทำให้เราอยู่กับธรรมชาติครับผม ที่แบ่งล็อกโครงการอีทแลนด์ นะครับ ไร่ละสามแสนห้าสี่แสนนะครับ สวยบรรยากาศสวยงามติดภูเขาครับ สุพรรณอู่ทองนะครับโครงการอีทแลนด์ โครงการหนึ่งครับ ที่ ถนนสาธารณประโยชน์ ยกให้หลวงแล้วมีน้ำมีไฟ นะครับ น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับแล้วบรรยากาศติดเขาสวยงามครับ อยู่กับธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากแวะเข้ามาชมนะครับที่สวยๆติดภูเขาโครงการอีทแลนด์ขอบคุณครับ